โยมพ่อด่วนเออ นะอีพ่อด่วนถนอมพงเอ้ยบ่เห็นตัวบ่เห็นหน้าบ่เห็นหูเห็นตา เจ้าเหลือไว้แต่เพียง เสื่อมนะคือสิไก่สันดอกหน้ายามสุขนั้นเจ้าอยู่ใส จางว่าวอนวอนเออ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  เออ เออ จังได้ ละพี่น้อง พวกแม่ใหญ่ ที่มา ฟังเป็นจังใด เด่นนอ ท่านผู้ฟัง ดอกเสียงสอน นะลานนครมาเทศให้ หลวงพ่อบัวร้องมาเทศให้เพิ่นอาจารย์ขวัญชัยมาเทศให้ฉลองงานของพ่อ เอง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  ใหญ่ นะสมควรกันแล้วละไป สมพอดีแล้วพี่น้องคันลานน้อยสิสั่งลา เอาเสื้อว่าความตายนี่เป็นของแน่เป็นของนอนพุทธองค์ตรัสสอนว่าแน่จริง นั่นคือว่า นะบ่ตายนุ่มกาตายเท่า นะบ่ ตายเหงา กาตาย หา กจากกันไป คนละกำแสนสิโอ อาวบ่เห็น ตายอีหลีบ่แม่นตายดอกเล่นเล่น เช่นพวกมัวลาครนาง สายยังเขาแสดงเหตุเอาสมแต่เป็นเรื่อง เพียงเป็นบทละคร เล่น บทละครเอิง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  เอิง นะตามหน้าที่ นะโอ้ยคันแม่นตายดอกอีหลีแสดงเอากะบ่ได้ตายแล้วปัดเนาเมนนะยกตัวอย่างอาทิเขียนะคือคุณพ่อด่วนถนอมพงษ์ผู้ตายไป เด้ นอมนะไผ่ กะเยวนหาคิดอยากเห็นอยากเจอพ่อนะนางนอนลอยอยากเห็นหน้าข้ามแหลงมา ไทย นาง จม มาอยากเห็นแท้ลาน้อมมา อยากพบแท้ละนอนอแล้วกะสำนอ เชียดจากพ่อ กาบ่พอ โอ้นอวางดอกเวียนกรรมนะเชียดอยากหาดอกพานพบซ้ำงมเข็มอยู่ใน น้ำนะโยมพอ ด่วนเอ นะอีพอด่วนถนอมพงเอ้ยบ่เห็นตัวบ่เห็นหน้าบ่เห็นหูเห็นตา เจ้าเหลือไว้ แต่เพียง เสื่อมนะคือสิไก่สันดอกนายามสุขนั้นเจ้าอยู่ใส จางว่าวอนวอนเออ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  เออเออ เออ นะเทพาทอนไทย ผู้เทพคันตาใส คันได้ยินเสียงอาตมาไปกล่าววอนวัน อื่นนะเชิญไปเตือนนอไปอื่นเอาวิญญาณมาให้ เน่ คือวิญญาณคุณพ่อด่วนถนอมพงนี่ละแม่คือวิญญาณคุณพ่อด่วนถนอมพงนี่ละแม่อยู่ปากฟ้าดอกเล่เล่แจคำว่าทินได้ สิอยู่เหนือหรืออยู่ใต้ แก้มบวกให้ดอกนาสวนละขอเชิญชวนเจ้ามา ลาบไฟพลาแต่วัน นี้นะพอด่วนเอ้ยลูกบอดีนอผิดพอง อีแม่สุดบอดีนอผิดพองมองหัวใจอีพ่อเจ้าคันดำเถือเสียศักดิ์ศรีเจ้าดำขังอาภัยบางบัดพูดจาเดือพอเดือพออย่าได้โกรธข้าถือเป็นเรื่องของมนุษย์เดือพอด่วนเดือ เมื่อที่สุดกาจังหายบ่นายสั่งและขังขอแต่วิญญาณเจ้ามาไว้ไว้ ยาสา อยู่ นะว่ามาเดือ อดวงวิญญาณคุณพ่อด่วนถ้านอนพงนี่ละแม่นะมากินปลามากินข้าวโภชนังที่ลูกเจ้าที่แม่สุดเจ้าเพิ่นได้ แต่งแล้วจังเยียงสู่ป่าสวรรค์นั้นดอกดวงบุญ นะว่ามาเดือ ดวงวิญญาณคุณพ่อด่วนถนอมพงนี่ละแม่ นะมากินปลามากินข้าวผู้ชนังที่ลูกเจ้าที่ญาติพี่น้องกันกงเจ้าเพิ่นได้ แต่งแล้วจังเยียงสู่ป่าสวรรค์นั่นดอกหลวงบุญเนี่ยนะเอาละเนาะตอนนี้ถึงที่อวสานขอเทศทรงดวงวิญญาณในเท้าคืนดอกเมืองฟ้า นะจางว่าไปสาเดือ ดวงวิญญาณคุณพ่อด่วนถ้านอมพงนี่ละแม่ แต่ห้ามไปนอไปคำทางไปหอนสู่อบาย ขอเชิญดวงวิญญาณคุณพ่อด่วนถ้านอมพงจงได้คาเคลื่อนย้าย นะไปสู่ที่แดนสวรรค์นะอันเป็นองค์เทวานอยู่ถึงสวรรค์ฟ้า นะว่าลาเด้อ แม่สุดเอ้ยณัฐภูมิเอ้ยบ่วอนเอ้ยป่าวุฒเอ้ยอุทิพเอ้ยลูกเต้าทุกคนเอ้ยให้เจ้าทำนอบุญสร้างกุศลทานหาพ่อเนหาพ่อเน มนะ โอ้ยทางตักบาตรและหยาดน้ำอย่าลืมทิมดอกวัดวา พอด่วนถนอมพง พ่อของเจ้าผู้ที่ตายไปแล้วนาบ่มีให้ ดอกนาส่วนนะการค้าขายง่ายมือแม่นบ่มี เกิดทาง เพียมนะมีตาใสคำบนคำตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนกับทั้งลูกก่อนหน่อยกับทั้งพี่และน้องสิพาสร้างดอกสงงามนะอีกอันหนึ่งลูกของพ่อ สุคนเอ้ย ลูกของพ่อสุคนเอ้ยหยาบเข้ามามานี่หยาบเข้ามาพอสิสั่ง หยาบมา นั่งไข่ไข่ พอสิได้ว่าสั่งลา ลูกพ่อเอ้ยพ่อผู้ตายเนาะไปแล้ว พูดเป็นห่วงดอกน้ำลาย ตายเป็นผีขนิ่งน้ำห่วงหลายแต่ฝูงเจ้า นะณัฐภูมิเอ้ย บ่วอนเอ้ย ป่าบุตรเอ้ยอุทิพเอ้ยน้องกะให้ฮักพี่พี่กะให้น้องฮักน้อง ให้เว้าของปองดองกันนะมีแนวใดให้ปรึกษา อย่าด่ากันนะวันเช้า บ้านเนื้อคนเสียนินทาเพื่อนนะยามบิดาเจ้าบ่อยู่เจ้าบ่ อยู่ ตูลูเอ้ยลูกแก้วพอละแล้วให้อยู่ดี จางว่าสาธุสาธุเด้อ บุญกุศลใดก็ดี ที่อีแม่สูตรได้สร้างลูกของอีพอด่วนได้สร้างญาติพี่น้องกันคงได้สร้าง ทางดอกเตี้ยวไต เป็นบันไดกาดขึ้นถึงฟ้า ทาวิมาน นะ โยมฟังเทศน์มื้อนี้ก็คือดังเดียวกันดอกโยมเด้อให้ได้ไปเมืองแมนอยู่ตึงสวรรค์ฟ้า นะเอาละเนาะตอนนี้ขอเทศทรงดวงวิญญา
อ้าว
ณ
มีผู้มีตะไลก็จุดซะเด้อ
เอาละเนาะตอนนี้ขอเทศทรง ดวงวิญญาณทั้งอวยพรแถมน้ำมือทรงวิญญาณขึ้นโคงเอวังปงลงใบวิญญาณไปเคลื่อนจากที่ เอาละน้องขันสามนี้ ให้ตีของนะ แม่นสวงผ่าน ละแม่นสวงผ่าน โอ้ โอ้ย นอ นอ นะสา